วันนี้อาจารย์จะมาบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิ การทำสมาธิ โดยใช้วิธี นับลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่เรียกว่าอานาปานสติ อานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออก อาจารย์จะขอใช้คำว่า กำหนดนับลมหายใจเข้าออก เพื่อที่จะง่าย ต่อความเข้าใจ อานาปานสติที่อาจารย์จะ ฝึกให้นักเรียนทำในวันนี้ เป็นการ ทำสมาธิแบบง่ายๆ โดยกำหนดนับตัวเลขแค่เพียง1 ถึง 10 เท่านั้น โดยการนับวน การทำอานาปานสติโดย กำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น เป็นการ กำหนดลมหายใจเข้าก่อน ลมหายใจเข้า เรานับ 1 ลมหายใจออกนับ 1 หายใจเข้านับ 2 หายใจออกนับ 2 หายใจเข้านับ 3 หายใจออกนับ 3 หายใจเข้านับ 4 หายใจออกนับ 4 หายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 เมื่อนับถึง 5 ย้อนกลับนับ 1 ใหม่ หายใจเข้านับ 1 หายใจออกนับ 1 หายใจเข้านับ 2 หายใจออกนับ 2 หายใจเข้านับ 3 หายใจออกนับ 3 หายใจเข้านับ 4 หายใจออกนับ 4 หายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 หายใจเข้านับ 6 หายใจออกนับ 6 เมื่อนับถึง 6 ย้อนกลับนับ 1 ใหม่ หายใจเข้านับ 1 หายใจออกนับ 1 หายใจเข้านับ 2 หายใจออกนับ 2 หายใจเข้านับ 3 หายใจออกนับ 3 หายใจเข้านับ 4 หายใจออกนับ 4 หายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 หายใจเข้านับ 6 หายใจออกนับ 6 หายใจเข้านับ 7 หายใจออกนับ 7 เมื่อนับถึง 7 ย้อนกลับนับ 1 ใหม่ หายใจเข้านับ 1 หายใจออกนับ 1 หายใจเข้านับ 2 หายใจออกนับ 2 หายใจเข้านับ 3 หายใจออกนับ 3 หายใจเข้านับ 4 หายใจออกนับ 4 หายใจเข้านับ 5 หายใจออกนับ 5 หายใจเข้านับ 6 หายใจออกนับ 6 หายใจเข้านับ 7 หายใจออกนับ 7 หายใจเข้านับ 8 หายใจออกนับ 8 เมื่อนับถึง8ย้อนกลับนับ1ใหม่ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3หายใจเข้านับ4หายใจออกนับ4หายใจเข้านับ5หายใจออกนับ5หายใจเข้านับ6หายใจออกนับ6หายใจเข้านับ7หายใจออกนับ7หายใจเข้านับ8หายใจออกนับ8หายใจเข้านับ9หายใจออกนับ9เมื่อถึง9ย้อนกลับนับ1ใหม่หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3หายใจเข้านับ4หายใจออกนับ4หายใจเข้านับ5หายใจออกนับ5หายใจเข้านับ6หายใจออกนับ6หายใจเข้านับ7หายใจออกนับ7หายใจเข้านับ8หายใจออกนับ8หายใจเข้านับ9หายใจออกนับ9หายใจเข้านับ10หายใจออกนับ10เมื่อนับถึง10แล้วก็ย้อน กลับ มานับ1ถึง5ใหม่ โดยการนับ เวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในการทำอานาปานสตินั้น เป็นการ ทำสมาธิ ขั้นพื้นฐานหรือขั้นเบื้องต้น เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะ นำเอาไปใช้หรือปฏิบัติ ที่บ้านได้เลย โดยที่ อย่าใช้ตัวเลข จำนวนมากให้ใช้ตัวเลขน้อยๆ ในกรณีที่ เรานับแล้วหลง ลืม หรือ ไม่เป็นสมาธิมีอย่างอื่นเป็นอุปสรรค เราก็นับ ใหม่โดย เริ่มต้นนับตั้งแต่1ใหม่ ถ้าหากยัง สับสนหรือไม่มีสมาธิอีกก็เริ่มต้นนับใหม่ นับอย่างนี้เวียนไปเรื่อยๆ การทำสมาธิแบบนี้เราเรียกว่า สมถสมาธิหรือสมถกรรมฐานเป็น อุบายสงบใจเท่านั้น ยังไม่ได้เป็นสมาธิ ขั้นสูง